ถูกหวยเมื่อก่อนสิบกว่าล้านวันเดียวผมประท้วงถูกสิบกว่าล้านเลยนะวันเดียวเลยนะ อ่าฮะก็วันที่สองหมด จริงๆ เข้าไปแล้วหนึ่งลูกครับ
พี่พจน์ยิงไม่เข้า
เอาเหรอ อายไหมพี่ ผมรู้ว่าพี่ไม่อายหรอก นะฮะแต่ผมอาย ผมมากับพี่ อ่าเบอร์สิบสองนี่ยิงลูกโทษเนี่ยเอาเลยเอางี้ดีกว่าพี่ไม่เอาเปรียบเอาเบอร์สิบสองยิงมา
เบอร์สิบสอง
อ่าพี่พจน์เอาเบอร์สิบสองไปเตะลูกโทษเลย เพราะสุวรรณพันธ์เราไม่เอาเปรียบท่านเบอร์สิบสอง มาแล้วนี่เบอร์สิบสองเราไปเตะลูกโทษแล้วครับเดินลงไปแล้วนี่ เห็นไหมครับอ๋อเบอร์สี่แล้วครับ พร้อมยัง เข้าไปแล้วหนึ่งลูกหนึ่งศูนย์ครับผู้นำชุมชนครับ
โอ้โห สวยงามจริงๆเลยครับ
เราไม่เอาเปรียบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอครับผู้นำชุมชนครับขอเบอร์สิบสองคนหนึ่งก็แล้วกันครับผม นะเราอย่าไปเอาเปรียบเขาครับ เนี่ยฮะนี่นี่นี่โอ้โหโอ้ยอย่าไปดึงออกมาเลยลูกชายผมเอง นัดเอ้ยบอกให้เอาลูกไว้บ้านมันก็ให้ไปป้วนเปี้ยนในสนามอีกมานัดมันก็ โอ้ย
โอ้โห
เข้า เข้าไหมเข้าไหม
พระเอกเรา
สองศูนย์แล้วเหรอไอ สองคนไม่เข้าแล้วเหรอ
ผมรู้เลยครับพี่ต่อว่าทำไม
ดู
ดาราศิลปินทำไมถึงยิงลูกโทษไม่เข้า
ทำไมครับพี่
เพราะเขาคิดว่าเขาอยากจะมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไป
อ๋อครับผมครับผมจะบอกให้จ่าจักเอามาอยู่ให้หมดเลยครับ เดี๋ยวยิงให้รอบหมู่บ้านเลยไม่กองกันอยู่ตรงนี้เลย
เช้าเช้าแข่งฟุตบอล
ครับผม
เอ่อ เย็นรับประทานอาหารดูคอน
เข้าไปแล้วสองศูนย์
โอ้โหสุดยอดจริงๆเอาวันนี้ไม่ได้ไปเนื่องจากว่าแจ้งผู้จัดการทีม
อายเขาไหม
เลยว่าเจ็บหัวเข่าครับ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วไม่มีค่าน้ำมันรถไป เพราะว่าผู้จัดการทีมอยู่ที่นี่
ครับผม อ้าวพี่อางเถิดเทิง
เลยไม่ได้ไป
อย่าทำให้เสียชื่อนะทีมรวมดารานะ อ่าเล่นของโอ้โหเล่นของโอ้โหเสกเสกนี่พี่อ่างเล่นของแล้วครับมาดูกันดิโอ้โหเสกเสกนี่ ดูพี่อ่างเถิดเทิงนะครับ
ตกลงตกลงนี้เป็นมหาอุดหรือว่ามหาอะไรมหาโจร
เฮ้ย เอ้ยไปเก็บรองเท้าด้วย เข้าไปแล้วเฮ้ยเล่นเทคนิคนี่หว่าโกงหรือเปล่าสองหนึ่งสองหนึ่ง เอ๊ โอ้ย ไม่ธรรมดา เออหลอกหลอกล่อหลอกล่อให้เขาตะคุบรองเท้าก่อน
ดูดูประตูนี้เอวหักเลยครับประตูเอวหักเลยใช้ไม่ได้ใช้การไม่ได้นะครับนี่ถ้ามีแม่บ้านนี่แม่บ้านด่าแน่เลยอย่างนี้ครับเอวหัก
มาดูนะครับสองหนึ่งครับขณะนี้เบอร์เก้าท่านผู้นำชุมชนนะครับ ครับ ดูสิครับว่าจะเป็นยังไงผลจะเป็นยังไงนะครับ โหนี่เป็นคนเดียวที่กอบกู้ชื่อเสียงให้ทีมรวมดารานะครับพี่อ่างเถิดเทิงครับ ผมคิดว่าเป็นลูกเดียวโอ้โห ยังมีโอกาสครับ
เอาแล้ว
ยังมีโอกาสครับ
เอาแล้วครับ
ผมรู้ครับทำไมเขาถึงเตะออกไอ้นัทให้เขาห้าพันครับ ไอ้นัทซื้อแน่นอน ผมรู้เลย ไอ้นัทมันต้องไปซื้อแน่นอนลูกเนี้ยซื้อทิ้งมันมีตังค์ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้คนที่เดินไปเนี่ย
เอางี้ครับพี่ต่อเอาแบบนี้แล้วกัน
ครับผม
ถ้านัดมหาเทพยิงไม่เข้านะครับ ผมจะไปจ่ายค่าน้ำมันรถตู้
อ่าไอ้นัทมึงซวยแล้วกูไม่รู้นะพี่ยุทธพูดเองนะมึงหาเอาเองแล้วกันหกพันอ่า ไอ้นัทมึง
เขาให้มาเตะบอลนะครับไม่ให้มารำมวยไทยครับ
นัทมหาเทพครับนี่ผู้จัดการทีมรวมดาราครับ โอ้ สองเท่า ไม่น่าเชื่อคนเหี้ยแบบนี้ทำได้ ไม่น่าเชื่อ โอ้ขอโทษครับขอโทษผมลืมตัวไม่น่าเชื่อน้องโอ้โหฝีมือจริงน้องรักไม่น่าเชื่อคนดีๆแบบน้องทำสิ่งที่มหัศจรรย์ได้ ขอโทษครับขอโทษครับพี่นัทมหาเทพ
ศิลปินดารานี้นะครับถ้าไม่ได้พี่นัทมหาเทพมานะครับวันนี้ชาวบ้านแดงอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่า
โอ้ โอ้โหสองเท่ามีโอกาส
เอาแล้ว
ดีเจวินดีเจวินดีเจวิน นะครับนี่พระเอกหนุ่มรูปหล่อช่องเจ็ดนะครับนี่
เขาบอกว่าทำไมดาราศิลปินดาราต้องมาวันนี้รู้ไหมครับเพราะว่าพี่นัทมหาเทพเป็นคนออกปากให้
ฮะ โอ้โหนี่นักมหาเทพนี่ก็เป็นดารานะ
มีข้อแม้ครับ
ว่า
พี่นัทบอกว่าถ้าพวกคุณไม่มาช่วยผมผมจะไม่จ่ายเงินค่าติดหนี้
อ๋อครับผม
ทุกคนเลยต้องมา
ฮ่า นัทมหาเทพนี่เป็นดาราเขาจะแสดงเป็นตำรวจ
ครับ
ไอ้ห่านี่เป็นยศต่ำๆมันไม่เอายามันก็ไม่รับมันให้สีหลอกครับ
ครับ
มันจะเป็นร้อยเอกร้อยโทเป็นพันเอกอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้โห ดีเจวิน
เอาแล้ว
โอ้โหถอดกางเกงด้วยกางเกงด้วย กางเกงด้วยกางเกงด้วย
อย่าถอดพี่ไม่ได้ใส่
มึงมึงถอดกางเกงเลยวินถอดเลย
ไม่ได้ใส่กางเกงในครับถอดไม่ได้
ผลจากผลจากการซื้อลูกห้าพันลูกนั้นของนัทมหาเทพ
ระวังแล้วระวังแล้วเอ้ยเอ้ย
ทำ เกมเปลี่ยน นอครับเป็นไงครับ นี่นะครับนี่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเคยดูช่องเจ็ดเห็นไหมเคยเห็นเขาไหมครับรู้จักไหมครับ อ่าฮะนี่ฮะดีเจวินมาฝากเนื้อฝากตัวมี ดังจากเรื่องอะไรตอนนี้มีละครเรื่องอะไรน้องรัก สุดท้ายท้ายสุด ผมว่าแล้วผมว่าแล้วไอ้นัทมันต้องซื้อ น้องชายผมเลยนะครับนี่เน็ตไอดอลนะครับนี่รอเหลามากคนนี้อเล็กโอเคเลิฟมาจากนครราชสีมานะ ส่งเข้าประกวดนี่นะครับนี่ เก่งมากอยู่ทีมไฟฟ้า
อีกแล้ว
เอ้าโอ้
เสมอครับ
กูอายเขาไหม สิ่งที่กูพูดไปกูอายเขาไหม ไอ้เล็ก อายไหม
ไม่ไม่อายครับมันเกิดความเคยชิน
อ๋อครับผม พี่รู้เลยนะพี่เตะพี่ชนะเลยนะ อำนาจ รื่นเริง โอ้ย เอาอำนาจก็ได้วะอ่า
ผมผมขอเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า
ครับพี่
อืม ผมขออวยพรนะครับ ผมว่าผมมั่นใจว่า ด้วยความที่อำนาจ เป็นบุคคลที่เสมอต้นเสมอปลาย
อ่าฮะ
มีจิตอาสามา ตลอดผมว่าอำนาจได้เป็นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม เข้าไปแล้วครับอำนาจเลย อยู่ที่เพื่อนแล้วแหละ อ่าครับอำนาจ รื่นเริงตอนนี้นะครับนี่ สุดยอด
แข่งว่าที่แชมป์โลกครับว่าที่แชมป์โลก
ผลเป็นไงครับนี่ เหมออยู่ เอาหาตัวแทนคนละท่านครับ ใครเตะไม่เข้า หนึ่งคนผมไหมผมไหม อ่ากูรู้แล้วกูรู้แล้วเกมจะจะจบตรงที่กูนี่แหละมา เห็นไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับทีมเขาครับ
พ่อแม่พี่น้องสบายใจได้ผมไม่เคยล้มมวย ผมรู้แล้ว
พี่ต่อไม่ได้ยิงนะครับเพราะว่าทีมดาราได้
ถ้ายิงเข้าฮะแชมป์แชมป์ดาราฮะ ผมว่าไม่เข้าร้อยหนึ่ง ไม่เข้าร้อยหนึ่ง เนี่ยเสียต่อนะฮะ
ดูถูกเสียต่อมากเลยนะร้อยหนึ่ง
ดูว่าจะ ดูว่าจะยิงออกยิงเข้าฮะ โอ้ดูดูดูบอลนักบอล
ถ้าไม่เข้าเสียพันหนึ่งนะฮะ
พี่แมนพี่แมน
ถ้ายิงเข้านี่ได้ร้อยหนึ่งนะ
โอ้โหดูเลยกระถากระถามหาไม่คม
ถาม
โอ้โหดูท่าดูท่า ออกหรือเข้าฮะกรรมการ ทำไงอ่ะยิง ดาราแชมป์นะผมดาราแชมป์
เมื่อกี้ทำไมยิงเข้าทำไมยิงไม่เข้า ได้ตั้งพันหนึ่งนะยิงเข้า